พวกเธอฉันซื้อนมมาให้แลคตาซอยมีประโยชน์มากเลยนะ มีกรดอะมิโนเก้าชนิดแล้วก็โอเมก้าสามหกเก้าด้วย แต่ว่าอันนี้มันเป็นรสหวานอ่ะ ถ้าอยากกินรสหวานน้อยต้องไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะ
ไหนอะ
ลองลองลอง ซื้อมาครบทุกคน
แต่ว่ายังอิ่มอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวไปลองที่ห้องแล้วกัน
อุ้ยไม่อยากกินเลยหิว
งั้นงั้นกินก่อน
อ่างั้นลองงั้นลอง
กินงั้นแกะเลยกินเลยแล้วกัน
แต่ว่าน่ากินมากเลย
นะ
อืมเอ้ยแต่มันหวานพอดีอะอร่อย
เดี๋ยวต้องไปลองซื้อรสหวานน้อยมากินแหละ
อืม
เป็นไง
ประโยชน์เยอะด้วยนะเนี่ย
อร่อยเฮ้ยแต่ว่าถ้ากินแล้วมันน่าจะอิ่มมากอะ
เออใช่มันอยู่ท้องกินแล้วอยู่ท้อง
แบบ เออเพราะมันเพราะมันเยอะมากอุ้ยมันสามร้อยมิลลิลิตรเลยนะ
แลคตาซอยห้าบาท และยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กไหนก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย